สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ subscribe ผมกดไลค์กดแชร์กันต่อไปนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้มากยิ่งขึ้น จากนี้เป็นต้นไปนะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็อยู่ที่อิสราเอลครับ แสดงความกักขระยิ่งใหญ่ที่จะต้องโจมตีให้ได้กับ นิวเคลียร์อิหร่าน เพราะมีสิ่งที่เขาจะสกัดกั้น และโจมตีเรื่องหกฮูตีปิดอ่าวของทะเลไม่ให้ อิสราเอลได้เจอไปขณะเดียวกันอิหร่านก็จะปิดช่องแคบเฮอร์มุส นี่ก็มีผลกระทบกับเรื่องราคาน้ำมันในช่วงขณะเท่านั้นนี่แหละครับ แต่โดยระยะยาวนะครับ เมื่อนโยบายของทรัมป์จะกด ของ oil price กับแก๊สลงมาต่ำเพื่อให้ชาวประชาชนอเมริกันได้ใช้ของถูก โดยเฉพาะต้นทุนนะครับที่จะไม่ต้องแพงมากในเรื่องของราคาน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลในเวสเท็กซัส แล้วก็แก๊สก็อยู่ที่ สอง เหรียญแค่นั้นเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่เขาหาเสียงมาตลอด และสิ่งสุดท้ายที่เขาจะต้องทำให้ได้ก็คือ ให้สภาผ่านร่างมติของ Tax Bill ที่คืนนี้นะครับที่จะโหวตอยู่ที่รีพับลิกัน อนุรักษ์นิยมของรีพับลิกันจะเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าไม่เห็นด้วยก็จะไม่ผ่าน Tax Bill นี้ง่ายๆ ในครั้งที่หนึ่งในสภาล่าง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ถ้าผ่าน Tax Bill ได้ นี่สิ่งที่ทุกคน concern ก็เลยครับหนี้สาธารณะของอเมริกาจะจำขึ้น เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร tax ทั้งหมดที่เป็นรายได้หลักของอเมริกา หกเจ็ด trillion ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนั้น มาจากภาษี ทั้ง corporate tax แล้วก็ภาษีบุคคล ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณ สามถึงสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์ถ้าผ่านภาษีนี้ได้เมื่อไหร่ทรัมป์ก็จะมาใช้หาเสียงลด corporate tax จาก ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบห้า ขณะเดียวกันก็จะลดภาษีบุคคล เติมเงินในกระเป๋า และจัดระเบียบของภาษีชง สร้างภาษีใหม่ เพื่อให้บริษัทต่างๆ ในอเมริกันไหลกลับเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอเมริกามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เพราะขาดดุลการค้ามาตลอด สิ่งที่เขาคิดได้ในสมัยสองนี้ เพราะสมัยแรกเขาก็เก็บภาษีทางการค้ามาแล้ว ถ้าจำกันไม่ผิด เก็บเรื่องเหล็ก ยี่สิบห้า อลูมิเนียม สิบ แต่รอบนี้เขาเก็บ ยี่สิบห้า เท่ากันหมด และก็เก็บของ auto ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาไม่เปลี่ยนหรอกครับ แล้วก็ tariff สิบเปอร์เซ็นต์ขั้นเป็น ฐานนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนั้นเจอภาษีนี้ จะเก็บรายได้ได้ไม่ต่ำกว่า สามแสน ถึง ห้าแสน ล้านเหรียญ ยู เอส นะครับ แต่ขณะเดียวกันที่เขาต้องจ่ายภาษี จ่ายดอกเบี้ยที่ขาดดุลการค้าอยู่ถึง สามสิบห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะครับ เฉพาะดอกเบี้ย เจอหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์ครับแล้วเพราะเขาเก้าแสนแปดก็อีกนิดเดียวก็คือหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์ทุกๆปี จะไปชดเชยกันอย่างไร เขาก็เลยหารายได้จากการเก็บภาษี tariff กับ non tariff ฉะนั้น tariff แน่นอนครับ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เขา Liberation Day ที่เขาประกาศไปแล้วในสองเมษายนที่เขา เรียบร้อยประกาศเต็มที่ เก็บภาษีเปลี่ยนเศรษฐกิจโลกจาก ดับเบิลยู ที โอ ที่เคยเสรีที่อเมริกาตั้งมา ห้าหกสิบ ปีนะครับ ทลายล้างโดยโดนัลด์ทรัมป์และกลับมาเก็บภาษีทางการค้ากันอย่างยิ่งใหญ่ทั่วโลก โครงสร้างนี้กำลังเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ทุกคนจะปรับตัวอย่างไร แม้แต่ประเทศไทยด้วยนะครับ เจอภาษีแน่นอนขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเจอ reciprocal tariff เข้าไปด้วยอย่างจีน ตอนนี้คือ สามสิบ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ส่วนจีนเก็บจากอเมริกาแค่ สิบ ฉะนั้นสินค้าต่างๆ ที่จะผลิตออกแล้วไปส่งที่ขายอเมริกา อย่างที่ Walmart Target ทุกคน wholesale ต่างๆ จะต้องเจอภาษี เขาไม่มีวันลดแน่นอน ทรัมป์บอกแล้ว แม้แต่สกอตต์เบสเซตรัฐมนตรีคลังเหมือนกัน ทุกคนต้อง ease tariff เข้าไป และก็อย่าไปผลักภาระให้แก่ภาคประชาชน ซึ่งมันจะเป็นไปได้อย่างไร นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับทรัมป์ถึงได้จะใช้ภาษี tax bill นี่ครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน หรือกับที่เขาบอกให้จีนและทั่วโลกจะต้องกระตุ้นภายในจีนเองต้องปรับโครงสร้าง ซึ่งจีนกำลังทำอยู่แล้วครับ ปรับโครงสร้างภายในประเทศถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยอัดฉีดเม็ดเงิน กดดอกเบี้ยลงขณะที่เฟดนั้นไม่สามารถลดดอกเบี้ยลงได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ครับความแตกต่าง และการขาดดุลงบประมาณมหาศาลอย่างที่มูดี้กลัวที่สุดนั้น ถึงได้ cut เรตติ้งลงมาจาก Triple A เหลือเป็น Double A หนึ่งเท่านั้นเองทำให้ต่างๆของอเมริกาค่าเงินดอลลาร์พันธบัตรอ่อนแอเมื่อวานก็ถล่มอีก จะเห็นชัดเจนว่าทุกคนจะ sell อเมริกาเข้ามา emerging market sell bond sell ดอลลาร์แล้วกลับไปอยู่คริปโตที่ทรัมป์กำลังจะปั่นคริปโต ทะลุ all time high แล้วครับแสนหนึ่งหมื่น ปิดที่แสนแปดพันเก้าร้อย นี่คือภาพมูลค่าของคริปโตที่จะมาเป็น reserve แทนดอลลาร์อยู่ใน Central Bank นั้นเป็นไปได้ยากครับ ทุกคนจะขายดอลขายบอลและเข้าสู่สกุลทองคำอย่างที่ผมพูดไปแล้ว และจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อขาดความเชื่อมั่น และไม่มีความไว้วางใจประเทศสหรัฐอเมริกา แม้แต่ยุโรปเอง จี เซเว่น ทั้งหมดนะครับ ที่กำลังประชุมจะเห็นชัดเจนว่าพันธบัตร ทุกคนกำลังมุ่ง ไม่ว่า อี ที เอฟ ทุกคนก็บอกว่า safe haven ก็คือพันธบัตร ทั้งนี้พันธบัตรของสหรัฐนั้น สามสิบ ปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี Tax yield all time high ไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนกลัวถึง short bond Short Equity ถึงได้ขายนะครับ และทุกคน Overweight Emerging Market โดยเฉพาะชิป supply chain เทคโนโลยีจีน จะถูกเลือกแทนของเจ็ดนางฟ้าจะเห็นชัดเจนจากนี้เป็นต้นไปทุกคนแล้วครับ เหมือนกับเจสซี่หวงถึงบอกแล้วว่า ถ้ายิ่งไปควบคุม ยิ่งทำให้จีนพัฒนาเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะจีนนะครับมีนักพัฒนาและ software house ใหญ่ไหลกลับมาที่เมืองจีนทั้งนั้นจากประเทศทั่วโลก จากยุโรปจากตะวันตกเองอเมริกาไหลกลับไปที่เมืองจีนสร้างประเทศจีนด้วยกัน นี่คือสิ่งที่สีจิ้นผิงและคณะบุโรนั้นปลุกระดมกระแสจีนกลับมา เขาถึงได้มีนักซอฟต์แวร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปที่เก่งกาจเหมือนกับ DeepSeek เอ ไอ ฉะนั้นไม่แปลกใจแล้วก็อาลีบาบาเสี่ยวมี่ก็กำลังจะประกาศ launch เรื่องของ supply chain ตัวเองในการผลิตชิปใน สิบ ปีข้างหน้าให้แข็งแกร่ง อย่างที่นโยบายของสีจิ้นผิงทำอยู่ขณะนี้ขณะที่อเมริกานั้นก็แข่งกัน ChatGPT Google เอ ไอ สองพันยี่สิบห้า นั้นเติบโตได้แกร่ง จะเห็นชัดเจนในอเมริกาแข่งกับจีนอย่างมากมายมหาศาลและมีความต้องการ demand นี้ ฉะนั้น เอ ไอ ทุกคนพร้อมแล้วครับ ในการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันฉันกลับมาดูให้ดีนะครับ Asset Allocation ทุกคน Start Up Overweight Emerging Market จากนี้เป็นต้นไปตลอด สอง ปีจะเห็นชัดเจนจะไหลบ่าเข้ามาลงทุนมากมายมหาศาลโดยเฉพาะประเทศจีนและฮ่องกงเขา shut down ฮ่องกงนะครับ แน่นอน carry trade แล้วก็ไปซื้อสิ่งอื่นๆ นี่คือเกิดขึ้น แต่ก่อน carry trade เยนตอนนี้มา carry trade ฮ่องกงดอลลาร์ละแล้วก็แน่นอนครับหยวนยังไม่ใช่ฉะนั้นเห็นชัดเจนว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เห็น asset allocation หมุนเวียนตลอดอยู่ใน emerging market แถบนี้รวมทั้ง Southeast Asia และประเทศไทย ทุกคนกำลังพูดถึง ฉะนั้นโอกาสของไทยใน สิบสอง เดือนข้างหน้าจะมีโอกาสที่จะขึ้นมาจุดทดสอบใหม่ ในสิ่งที่เคยเจอกัน หนึ่งพันสี่ร้อย จุด น่าจะเห็นแน่นอนในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ทุกคนตั้งสติในการเทรดลงทุน ปรับพอร์ตให้ดีนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain ที่ยังขาดหายอยู่นั้น จะเติบโตแกร่งมี demand สูงมาก ฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้จะเติบโตแกร่ง พร้อมๆกับโรงไฟฟ้าที่จะเป็นทำคริปโตเคอเรนซีนั้นก็แน่นอนก็ต้องใช้พลังไฟฟ้าก็คือ เก้า จี พี เอส ซี บี Green ปรับพอร์ตปรับให้ดีสำหรับตลาดหุ้นไทยนั้นอยู่ที่ politics ไม่ต้องห่วงครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ในการโหวตผ่านงบประมาณผ่านแน่นอนครับ ไม่ผ่านต้องยุบสภามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นอย่าไปห่วงตรงนี้สิ่งที่concern ก็คือเรื่องวันที่ สิบสาม มิถุนาที่ทักอดีตนายกทักษิณต้องไปที่ศาลนั้นก็เป็นเรื่องของ politics ทุกอย่างคือ politics อเมริกาก็คือ politics อย่างที่bond yield ทั้งหลายที่สูงขึ้นอยู่ขณะนี้ขาดความเชื่อมั่น เพราะหนี้สาธารณะจะจำขึ้นที่อเมริกา แล้วหลังกับไทยนี่แหละจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจทุกคนนะครับทั่วโลกแม้แต่จีน แต่จีนเขายังมีเงินมากมายที่และหนี้สาธารณะเขายังต่ำอยู่ไม่เหมือนอเมริกานะครับ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วรอบนี้จะขาดดุลอีกไม่ต่ำกว่าทะลุขึ้นไป ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือสิ่งที่ทุกคน discount เอส แอนด์ พี Fitch Rating แล้วก็ Moody เพิ่ง downgrade อเมริกาลง และจะไหลเข้ามาใน Emerging Market Overweight Morgan Stanley Goldman Sachs เจ พี Morgan ทุกคน Overweight Emerging Market โดยเฉพาะหุ้นเจ็ดนางฟ้าของอเมริกาถูก sell off แล้วเข้ามาอยู่ใน สิบ นางฟ้าของประเทศจีนฉะนั้น อี ที เอฟ Fund ทั้งหลายที่ประเทศจีนตั้งขึ้นแล้ว ซื้อเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะ chip stock แล้วก็หุ้นของกลุ่มสินเชื่อ banking สิ่งที่จีนทุ่มงบมหาศาลกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ Consumption Consumer ก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดสำหรับตลาดทุนตลาดหุ้นใน Emerging Market รวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วยเช่นเดียวกัน เลือกและตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องของ tax bill และเรื่องของภาษีการการค้าในอีก หกสิบ วันข้างหน้าหรือ เจ็ดสิบ วันข้างหน้า เรื่อง reciprocal tariff คงจะไม่ได้นานลดนะครับ แล้วไทยเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นั้นจะเจรจาเหลือเท่าไหร่เท่านั้นเอง ทุกคนเจอครับ โลกกำลังเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องเปลี่ยนพัฒนาในการลงทุนให้ดีและตัดสินใจนะครับ Gold อี ที เอฟ Gold ยังแข็งแกร่ง และในขณะเดียวกันกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆ ทั้งหลาย พุ่งเป้าไปที่จีนนะครับ จะเติบโตแกร่งแน่นอนแทนของ อี ที เอฟ ที่อเมริกา ไม่ต้องเชื่อผมมาก แต่ลองติดตามและตัดสินใจเลือกการลงทุนให้ดีครับ สวัสดีครับ